ก็ขอเจริญพรนะคุณญาติคุณโยมอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัท ญาติธรรมสาธุชนทุกคนทุกท่านนะวันนี้จะพูดถึง สิ่งที่ว่ามันหายากนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลาย สิ่งที่หายากนี้ไม่ใช่จะเป็นเฉพาะ แก้วแหวนเงินทองหรือว่าสิ่งที่ว่ามันเป็นทรัพย์สินนะ แต่สิ่งที่ว่ามันหายากนี้ก็ <coughs> คือโอกาสนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายนะเพราะว่าบางคนก็ ด้อยโอกาสนะเป็นคนที่ว่าด้อยโอกาสแต่ว่าความสามารถก็มีนะแต่ว่าโอกาสนั้นไม่มีนะ ก็เลยกลายเป็นคนที่ว่า ไม่มีนะถ้าเราไม่มีโอกาสนี้นะ เราก็จะไม่มี แก้วแหวนเงินทองนะทรัพย์สินต่างๆเราก็จะไม่มีนะเพราะว่าเป็นคนด้อยโอกาสนะไม่มีโอกาส ทั้งที่ว่าบางคนนั้นก็อาจจะมีความรู้ความสามารถนะ แตกต่างกันไปนะมีเยอะอยู่นะแต่ว่าโอกาสไม่มีนะโอกาสนี้มันก็หายากพอควรนะ แต่ว่า บางครั้งก็ไปเจอกับบุคคลผู้ซึ่งมีโอกาสนะ มีเยอะนะ คือว่ามีโอกาสแล้วก็ ไม่มีประโยชน์นะโอกาสนั้นไม่มีประโยชน์ คือว่าเป็นเสียโอกาสนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายก็คือว่าคนที่ว่า เป็นคนที่ว่าไม่ดีนะทำตัวไม่ดีหรือว่าเป็นคน ที่ว่าไม่ดีนี่อันนี้ใช้โอกาสเปลียงนะ ใช้โอกาสเปลียงมากนะ ว่าเวลาที่ว่ามีโอกาสนะมีโอกาสแล้วก็ให้โอกาสนะ ก็ยังเป็นเหมือนเก่านะเป็นเหมือนเดิมนะ บางคนก็ได้รับโทษ ทันนะก่อเหตุนะฉกชิงวิ่งราวนะทำอะไรที่ว่าเป็นสิ่งที่ว่าไม่ดีนะ ติดต่อกันมานะถูกจับแล้วจับอีกนะเพราะฉะนั้นก็ ให้โอกาสอย่างนี้เขาเรียกว่าได้โอกาสได้โอกาสบ่อยครั้งออกมาแล้วก็เป็นเหมือนเดิมนะทำเหมือนเดิมนะเขาเรียกว่าใช้โอกาสนี้เปลียงมากนะ ทำอย่างเก่าทำเหมือนเก่านะ แม้ว่าจะเป็นโอกาสของสังคมก็ดีนะ สังคมให้โอกาสก็ดี คนเหล่านี้ก็ทำไม่ได้นี่เขาเรียกว่าใช้โอกาสเปลียงนะแต่ว่าคนที่ว่า เป็นงานเป็นการนะเป็นงานเป็นการอย่างนี้นะก็หายากหาโอกาสได้ยากนะแม้แต่เรื่องของการงานก็ดีนะ ก็ โอกาสที่ว่าจะใช้ ความคิดส่วนตัวนะการสร้างสรรค์สร้างตัวเองนะ ด้วยการที่ว่า มีโอกาสเข้าไปนะไปแตะไปต้องไปทำตรงนั้น ก็ยากนะเพราะฉะนั้นเรื่องของโอกาสนี้มันจึงเป็นเรื่องที่ว่าหายากคุณญาติคุณโยมทั้งหลายเวลาที่ว่ามีโอกาสนะก็ต้องไขว่คว้านะธรรมะเพื่อชีวิตก็อย่าไปคิดอะไรมากล้างใจใส่ธรรมตอกย้ำที่ใจตอกมันเข้าไปโชว์โชว์โชว์ปักเข้าให้ปักเข้าให้แล้วก็จะเข้าใจเองอาตมาภาพขอเจริญพร